ไปได้หน่อยกันต้องเป็นน้องตัวนี้
อ๋อก็ต้องหูจักตัวเนาะ
ครับ เนี่ยก่อนแม่
ซาเช็คยัง เพลงใหม่บ่เพลงแม่บ่ โอ้ยแต่ว่ามันปล่อยแล้วนะเปิดฟังหรือยังเพลงอ่ะ
อิหยัง
เพลงไอ้บิวไง ป้าซาป้าเมียของไอ
คนบาปยาอะไรเพื่อนหรอ
แม่ดิ
น่าจะแมนรถมาแล้ว แมนน่ะรถเราตรงมาตรงมาเนี่ย
เอาเขาปล่อยเหมือนในมืออื่นแน่นอนเพลง16
อิหยัง
คนบาปที่ห่างอายไหมป้าซาป้าเมียของอาย แม่ก็เศร้ามือนี้เลย เศร้าก่อน
ไอ้มันจำมึงคงจากนายจะซ่อมนี่แหละ พอบิวมากมือน่ะ
ทวิวมากมืออื่นกับที่ซ้อมให้เล่าอยู่
ตามนะครับเขาขอตังค์หรือเปล่าเนี่ย
เศร้านะคะมาขอตังค์หรือเปล่าแมวจัง
ซ่อมพอได้เงินตัวเนาะ
ขอตังค์ดาวหนึ่งนะครับประมาณ
ปกติมือนี้ว่าพี่แอนนั่นบอก ไม่แอนเราไปจ้างมา เพราะว่าในคิวงานไม่มี ใครไม่มาวันนี้อดเจออรดีนะคะ <laughs> อดเจอพี่แอนเดากับไอ้บอยแล้วเราบอกมือนี้
คือบอลนั่นมาไป คือบอลออดีแบนก็ยังมือมา
ไปยัง
แต่เมื่อวันออดีแบนมาสบายสบายไป
อุ้ยขนคิ้วตั้งเลย อุยเลยอ่ะ
เอองามแล้วเอาขึ้นได้บ่
บ่ได้
ได้บ่
บ่ได้หายแล้วบ่คืน กษัตริย์ตัดแล้วไม่คืนคำ
ชั่วมาก
อย่าเน้นอย่าเน้นเขาไม่ได้ อย่าเน้นที่ไหนกระตัดกระตัดที่กระตัด
ที่แรกไม่ได้คิดหยังดอกเริ่มคิดแล้วตอนนี้
มันน่ะบอกให้คิด นี่ว่าได้ว่าอย่างเลย
เนี่ยอย่าว่ามัน
มัน
<laughs> ปากบอก
ขาผัวของไอ้
เขาก็เลยปัดตื้มอีกปะ
ไม่ได้ปัดตื้ม ปัดออก
ลูกเรานี่แหละจอย
<laughs> คิ้วสีเทา <laughs> มันจะหายเป็นสีนี้ไม่หนีธนเดช ปัดไปแล้วนั่น สรุปเป็นสีนี้เลยค่ะ
เป็น คุณหมูหวานเนี่ยจอย มันแตกพวงไปปุ๊บ
ใช่ปะนี่ ก็เลยเป็นแผลเพิ่ม
อันนี้มันหลอก
วันนี้อันนี้ เศร้าแล้ว บอกสตอรี่ เจ้าบัดนี้อ้ายว่าซั่น
ฮะ
อ้ายเจ้าต้องเว้าสตอรี่เจ้าว่าซั่น อ้ายชายไปหามื้อนั้นได้หยังไปฝากล่ะไปอ่าน
ได้ยัง แต่จะจม
ได้แต่จม
ทีมงานเราไปใส่บูมานี่คือมาหาหลายอยู่เลยแอน ไก่ก็ยังได้ยินเสียงแล้วเรา
อืม
ภาพเปียกกูใจ
ทีมงาน อยู่หั่นล่ะเบิดแล้วบ่
เออออกมาไหมออกไหมเร็ว
เปิดแล้ว
คนเขาถาใส่อยู่นี่
ขนาดเปียก
เปียกต้นหลุดน้ำทะเลไปเลย
ภาพเปียกเปียก
พร้อมป่ะ ขึ้น เนี่ยรับทาน ตายที่บูดตาย
ไอ้ซื้อมาเท่าไหร่ครับห้องอาบซื้อมาไหน ห้องอาบซื้อมาไหนซื้อมาเท่าไหร่
แสนสาม
ปีไหนปี14
เย็นลงแล้วพอแสนหรอก
ปี18ขายอยู่140,000
ไปเดานะ มันอยู่
เอาไปได้
เล่าล่านี่หรอมันลงหรอ
เจ้า
อิหยัง
ปีของหายมันทางเดียวพอแสน
ปีโจหันบ่ขายในเจ็ดบนบริโภคแสนขายในเจ็ดแสนเอ็ด
วางแผนเอาเครื่องใหม่
เอาไปซื้อเลย งานอย่างพวกงานตลาดเดนไหนเดวันอย่างเนี่ยไอ้อาจารย์ถึงมากูใจมัน
The One Night เหรอ
อืม ตอนนั้นงานวัฒนธรรมเนี่ย ตอนนั้นพี่แอนยังอยู่สาวน้อยอยู่
คนใดปะ
งานวัฒนธรรม
เออโยนคางโยนเวทีหน่อยไหม
มาเทคนิค อืม อันนี้ไม่ได้ไป นั่นกันตียากันดอกมัน
เออบ่ต้องบอกหรอกบ่ต้อง
เอาไปยัง
บ่ได้ไปแล้ว
เอาบ่อยากให้หูน้ำติอยู่นี่
บ่แล้ว
เอา
ไม่หูมันอย่างหูน้ำทุเรียนมันนั่น
คันบ่ไปมันก็บ่รู้ตัวเนาะ
อู้
นี่ละนี่ละนี่ละ เห็นบ่ ผู้ว่าในสมองต้องมีหัวบรรจุนะสมอง
ในหัวต้องมีสมองมันจุอยู่
ในหัวต้องมีสมองบรรจุอยู่
ในสมองต้องมีหัวประจูอยู่มัน
ว่าแล้วมันสิโตด เฮ้ยสอบบ่จบทำเรียงสองคนนี่กินข้าวอิ่มก่อน
เอาล่ะมือจังมาสอนไหม
เพิ่นไปกินข้าวนำแม่เด้อ
รออยู่พระประแดงดอกว่าซั่น
หานักกินไม่หลายได้มือเจ้า
ตำบักหุ่งอีกแล้ว
พระประแดงเขาบ่มีงาน พระประแดงเราไม่มีงานค่ะ
รายการ เข้าถึงห้อง
เขาจริงเหรอ
แม่กินมักทุเรียนบ่
จ้า
แล้วแต่
บ่งอพ่อ บ่งอพ่อมัน
มา
แล้ว
เนี่ย
โลสาพักกินไปเลย
แต่มา
นี่ขนาดเจพี่พูดมันยังจะกินเลย